รสทั้งนั้นนะคะ
ล้างรถค่ะ
อ่ะ หลักรถค่ะพะนะ
มีเด็กอยู่นั่นสองคนเด็กข้างนี้
อืม
คนที่สกรรมคุณแม่วันนั้น
อืม
สกรรม
ตัวดีเด้อขนยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
แม่แว่นด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้แหวก
นี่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 
เลเซอร์
แวก
ไม่ได้แหวก เพราะว่าเราไม่มีเวลา
อ๋อถอน ถอน
ทอนหมอย ทอนหมอยจ้า
พอ ปล่อยหมอน
นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่
อืม อะไร
ต้องมีคำนี้แหละสะออนไลน์ ฮะ
ไม่ค่ะแม่อิ่มมาก
คุณแม่กับเบิ้งหุ่นแล้วโหลดแล้วบ่กินกับคุณนายน่ะนะ เลิศเป็นบ่
ไม่แต่จะชิมอยู่ มาแม่มาแม่ขอค่ะ แม่ค่ะ
ก็อร่อยแล้วเนาะใส่ผงชูรสหลาย บ่ได้หวั่นไหวนะคะเรื่องผงชูรสผู้ใดบอกว่าบ่ต้องใส่ผงชูรสหยุด หยุดทำเลยนะคะบ่แม่นหยุดนะเด้ งงซะก่อนสิเด้ ต้องงงซะก่อนนะคะ
ฉันใส่มาใส่เธอ
ห้าม ลูกค่ะเพราะว่าแม่ใส่ให้เห็นอยู่ดีๆ แม่ใส่ให้เห็นเลยนะคะไม่ปิดบังนะคะ อาเมน เอาน้ำซุปไหมคะ แม่นาตักน้ำซุปสิคะ นั่นน่ะถั่วอยู่หั่นน่ะ
อยู่ข้างล่าง
เอาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ข้าวผัดรวมมิตรนะคะ
เออ ใส่อะไรมั่งรวมมิตร
รวมมิตรมีหมึกมีกุ้งมีอะไรด้วยมีอะไร
มีหมู
อามาหัตนะฮง
มีตีนไก่
บอละผู้ใดไปใส่เนาะปฏิบาแนวนั้นแนวนี้อีกแล้วเนาะ อย่ามาว่า มาว่าให้เพิ่นเว้า
ก็รวมไงหมูยงหมูยออะไรอย่างงี้เนาะ
จะมาว่า
หอยนางรมเอ้ยหอยนี้ไงแมงภู่
มันบ่แซ่บดอกเสียแม่ลูก ถ้าแม่เฮ็ดมันมันต้องอร่อยนะจ๊ะ
เออเอออะ
อะไร
แม่แช่อันนี้
เสียอย่าง อ๋ออันนั้นนะเอาออกไม่หมดเอามาแล้วจะได้หัน หม้อไหม้แล้วนะคะ
มากระเทียมมาใส่พริกไอหมูมาใส่
นี่ยัง กระดาษละร้อยจ้ะ
<laughs> สมพอเราให้หลายปะนะ
เออ กินรถจ้ะลูก แม่เฮ็ดเองหรอกจ้าข่าวนา นี่แหละคนคนโตแก่งานว่ามันหลายๆได้เก่ง
เออเออเออ ข้าวผัดรวมมิตรนะคะ
เลยอ๋อลืมใส่ไข่อ่ะเก่งเก่งกระบอกแม่ผิดเนาะ
เออใส่มา เอาไข่มาใส่
เออก็สิใส่ได้อยู่นี่ล่ะ อันนี้รวมมิตรนะจ๊ะมันเลิศน่ะ
เออเลิศ
นั่นน่ะเห็นว่าใส่ไข่ที่หลังมันถึงไม่จับ มันไม่สวยอ่ะ
อ๋อมันก็จะ
อืมเราต้องใส่ไข่ก่อนนะเก่งมันยังบ่เป็นขีดตม
เออเออเออ เออเออ
มันจังฟูขึ้นอันนี้เห็นไหมเห็นไหมมันไม่สวยอ่ะเก่งมันตัวให้แม่ไปน้ำเจ้าของเบิด แม่เลยลืมเลยหลงไปเลยเนี่ย ถ้าใส่ไข่ก่อนไฟไข่มันจะฟูมันจะเลิศ
เออเออเออ
เห็นว่าน่ะมันเป็นขีดตมนะนะ
แต่แต่รสชาติมันอร่อยอยู่
มันกระแสบอยู่แต่เวลามันจับเม็ดข้าวมันจะไม่จับไง
เออเออเออเอา ผิดส่วนนิดนึง
ใส่เคียงครบไปนี่
ครบแล้ว
เออพัฒนาฮามา
ครบแล้ว ข้าวผัด ต่อไปกะเพราอะไร ก็สั่ง
ใบกะเพราอย่าง
กะเพราอีกจานหนึ่งไง
เออ
กะเพราหมูอันอุ้ยโอ้ยตกใจ
โอ๊ย
พ่อแม่ เอ้ย แล้วบ่ให้ซุ่มให้เสียงกันเว้ย
ตกใจหมด
พอแล้วเฮ็ดอันนี้
<laughs> เสียงดัง
ล้างตรงนี้
ตำส้มมันก่อนก็ได้เอาข้าวไปเลยจะกินก็เลย
อย่างใหญ่
ตำส้มก่อนก็ได้
ก็ดีได้เข่าเขาไหม
เอาข้าวไปแล้วตำส้มก่อนแล้วค่อยผัดกะเพราทีหลัง
เออ ตำส้มไปสักครู่ก่อนก็ได้ค่อยผัด
สั่งมาสามตำคนน่ะพยายามจะกินกับซุปข้าวผัดไง ลองนะ
แห้งอย่างเนี้ยเห็นบ่มันบ่ใส่ไข่ฟูมันเลยบ่แห้งนะเก่ง
อ
มันต้องเป็นืไข่มันต้องมันต้องเป็นไข่เราผิดสูตรแล้วนะเนี่ยสูตรของแม่น่ะ
ม
สวยแล้วล่ะเสร็จแล้วล่ะ
เออ แล้วมันผิดสูตรแล้วนะ อาจารย์นี้ดีกว่าแม่นา แม่นาเคล็ดจานนี้ดีกว่า จานนี้ไปเลย เคล็ดกัน
นี่ค่ะ